ค่ะขณะนี้ดิฉันได้อยู่กับท่านประธานกลุ่มงานสารสนเทศนะคะท่านจรินนะคะท่านหัวหน้ากลุ่มงานสารสนเทศจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะท่านประธานคะขออนุญาตเรียนถามท่านประธานว่าในฐานะเป็นประธานของกลุ่มงานสารสนเทศเนี่ยในการบริหารจัดการเครือข่ายของกลุ่มงานเนี่ยท่านประธานคิดว่าการจะทำงานให้มีประสิทธิภาพในฐานะกลุ่มงานสารสนเทศของกรมการพัฒนาชุมชนเนี่ยท่านมีความคิดเห็นอย่างไรบ้างคะ
ครับขอบคุณมากครับสำหรับการสร้างเครือข่ายในการทำงานของเรานะครับเนื่องจาก เรามีกลุ่มงานสารสนเทศอยู่ทุกจังหวัดเพราะฉะนั้นในการทำงานสิ่งแรกที่เราต้องทำคือเรื่องของการสื่อสาร เราเองเราก็ได้มีระบบไลน์ในการที่จะให้ทีมงานสามารถสื่อสารระหว่างกันได้ อยู่สองกลุ่มด้วยกันนะครับกลุ่มแรกคือเรื่องของงานทั่วๆไปเรื่องประชาสัมพันธ์ กลุ่มที่สองเป็นเรื่องของผู้บริหารก็ในการสื่อสารเรื่องการทำงานเรื่องการแลกเปลี่ยนประสบการณ์ร่วมกัน ทั้งนี้นี่ในขณะเดียวกันเราก็มีคณะกรรมการเครือข่ายคณะกรรมการกลุ่มสารสนเทศ ซึ่งขณะนี้เราก็ได้พยายามจะปรับปรุงให้มีตัวแทนจากแต่ละภาคเข้ามาร่วมบริหารจัดการเพื่อให้การสื่อสารที่ถูกต้องแล้วก็สามารถครอบคลุมพื้นที่ นอกจากนี้นี่ในการทำงานโดยเฉพาะอย่างยิ่งกรมการพัฒนาชุมชนเองก็ได้มอบเครื่องมือสื่อสารให้เราไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์เป็นเว็บไซต์เป็น อินเทอร์เน็ตที่สามารถสื่อสารให้พวกเราได้โดยสะดวกยังไงก็แล้วแต่สิ่งเหล่านี้เป็นเพียงเครื่องมือ ที่เราทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพการที่เรามีใจรักที่จะทำงานมีความมุ่งมั่น มีความคิดที่เป็นบวกก็สามารถจะทำงาน ในการพัฒนาชุมชนเพื่อสร้างให้ ชุมชนเข้มแข็งสังคมอบอุ่นเกิดความยั่งยืนได้ในอนาคตต่อไปก็ต้องขอขอบคุณพวกเราทุกคนนะครับทุกจังหวัด ที่ได้มาร่วมงานและก็ได้ร่วมแรงใจกันที่จะ รับเอาความรู้จากวิทยากรไปเพื่อเอาไปใช้ในการทำงานในพื้นที่ก็คิดว่าหลังจากวันนี้ไปแล้วในพวกเราคงจะสามารถทำงานได้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะครับก็ต้องขอบคุณอีกครั้งหนึ่งครับผมขอบคุณมากครับ